สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาทำขนมกุ้ยช่ายกันนะคะเพื่อนๆ ทำขนมกุ้ยช่ายกันค่ะ นี่ ห่อแบบนี้ ทำง่ายๆทำกินเองค่ะเพื่อนๆเห็นไหม เสร็จแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะแป้งบางประมาณนี้นะคะ ไส้แล้วแต่เราเลยนะคะอยากจะใส่เยอะใส่น้อย นี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมจับหยิบง่ายๆ ก็หมุนเอานะคะ ถ้ามือแป้งติดนิ้วเราก็ชุบแป้งมานิดนึงนะเพราะว่ามันจะได้ไม่ติดนิ้วเราเนาะเนี่ยค่ะเห็นไหม นี่ เสร็จแล้วเห็นไหมง่ายๆค่ะ บาง ลูกนี้จะเล็กนิดนึงแป้งไม่เท่ากัน ก็ไม่ได้ชั่ง ส่วนที่จะแตกแต่ช่วงตรงกลางเนาะนี่ค่ะ ประมาณนี้แล้วก็ห่อแป้งห่อไส้ ไส้นี้จะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะกินข้าวนะนี่ค่ะ มันดึงได้ เรายัดเข้าไปเพื่อนๆเนี่ยถ้าเป็นหมูดึงๆใช่ไหมคะเราก็ใช้หัวแม่โป้งนี้ ยัดเข้าไปช่วงตรงกลางเลย นี่ขนมกุ้ยช่ายค่ะทำเสร็จปั้นเรียบร้อยแล้วนะคะรอนึ่งค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ นุ่มมากเพื่อนๆ ของเราก็ทำเสร็จแล้วนะคะ ชิมดู อือหือ แป้งนุ่มมาก